สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดี FC ในช่อง YouTube ของพี่อ้อแล้วก็ในช่อง Facebook ของพี่อ้อนะคะ ในวันนี้พี่อ้อก็ยังอยู่กันที่หมอชิต2นะคะ มีข่าวมาบอกนะคะเพื่อนๆว่าห้องขายตั๋วของเราหายไปแล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆมาแล้วไม่เจอห้องขายตั๋วใช่ไหมคะ ทั้งที่เราเคยซื้อตั๋วแลกตั๋ว นะคะ ตรงชั้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้พี่อ้ออยู่ชั้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้บขส.ก็กำลัง ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงนะคะ ห้องขายตั๋วนะคะ วันนี้ละพี่อ้อจะพาไปดูห้องขายตั๋วชั่วคราวของภาคเหนือนะคะว่าอยู่กันตรงไหนนะคะ เมื่อเพื่อนๆจองตั๋วแล้วนะคะ หรือว่าจะเดินทางมา walk in ซื้อตั๋วที่ หมอชิตเลยนะคะ ก็จะงงๆนิดนึงเนาะก็ทุกคนงงกันหมดเลยค่ะ หาไม่เจอ นี่นะคะ ถ้าดูคลิปพี่อ้อแล้วทุกคนก็จะรู้เลยนะคะว่า
ได้ไปสองห้อง
ช่องขายตั๋วของเราอยู่ตรงไหนที่เราบริษัทที่เราจะเดินทางไปด้วยนะคะ เราก็มาข้างหน้าแล้วก็เดินเข้าทางหมายเลข1กับหมายเลข2นะคะ อย่าเดินสวนทางออกมากันนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นทางเข้านะคะ เห็นไหมคะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะพอเราเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นห้องโถงนะคะทุกคน พอเข้ามาประตูปุ๊บเราก็ จะเห็น ช่องขายตั๋วชั่วคราวของภาคเหนือทุกบริษัททุกเส้นทางของภาคเหนืออยู่ตรงจุดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของ99นะคะ บริษัทขนส่งนะคะของภาคเหนือนะคะ ก็จะมีเกษมมีวิริยะแพร่
โห
มีพิษณุโลกยานยนต์นะคะเพื่อนๆจะเดินทางไปของบริษัทอะไรเพื่อนๆก็
เมื่อคืนให้พรซะอย่างนานน่ะ พระอะ ที่ไปไอ้สุโขทัยไอ้ไปไหนนะ
ดูได้เลยนะคะว่า
เออที่ตกรถเมื่อคืนเนี้ย
ในคลิปเนี้ยดูได้เลยว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ภาพพี่อ้อก็จะแวบๆหน่อยนึงนะ เพราะว่าพี่อ้อปรับกล้องไม่เป็นนะคะ มันจะ ไวต่อแสงนะเนาะ เข้าไปปรับใน เรียนรู้ใน YouTube แล้วก็ยังไม่เป็นอยู่ดี นะคะ แต่เราไม่ต้องการความสวยงามนะคะ เราต้องการแค่ความรู้นะ พี่อ้อก็เลยโหลดลงนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะทุกคน อาจจะแบบรำคาญตาไปนิดนึงนะคะ แต่เราก็อยากให้เห็นว่า ช่องขายตั๋วที่เราจะต้องการเดินทางไปอยู่ตรงจุดไหนนะคะ กันทุกคนหลงนะคะ ไหมคะ อันนี้พี่อ้อก็สโลว์ภาพให้นิดนึงเนาะ เพราะว่าตอนถ่ายมันหันกล้องไปเร็วนิดนึงนะคะ เราก็จะเชิดชัยอะไรเราสามารถมายืนตรงกลางได้เลยดีกว่า ยืนแล้วก็หันมองรอบตัวเรา ว่าเราจะไป ของบริษัทไหนดีนะคะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งยังอยู่ที่เดิมนะคะ จะเป็นของบขส.นะ ที่จะเป็นช่องขายตั๋วสายใต้ แล้วก็อีสานเหนือ ก็จะมาอยู่รวมกันตรงนี้ได้ สามารถแลกตั๋วได้ทุกจุดของบขส.นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆที่จองตั๋วมาใน แอปพลิเคชันแล้วหรือว่าในออนไลน์แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแลกตรงนี้ได้และตรงจุดสีชมพูเมื่อกี้ได้เหมือนกันนะคะทุกคน วันนี้พี่อ้อก็ มาบอกความรู้ในการเดินทางอีก ใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่อ้อจะขึ้นไปชั้น3นะคะ ไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะ แล้วการเดินทางเราไปส่งได้ เฉพาะผู้ที่มีตั๋วเท่านั้นนะคะ เดินเข้าประตูได้เฉพาะผู้มีตั๋วเท่านั้นนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปพี่อ้อแล้วก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะคะ ช่วยส่งต่อให้เพื่อนๆ ที่จะเดินทางเข้าหมอชิตนะคะ เราจะไม่โดนหลอกอีกต่อไปถ้าเรารู้จักพี่อ้อนะคะ เราจะไม่โดนมิจฉาชีพที่มาชักชวนเราไปนะคะ ก็เรารู้จุดที่เราจะซื้อตั๋วเราจะขายตั๋วและเราจะขึ้นรถนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถโทรมาถามพี่อ้อได้นะคะ ทุกคนคะเบอร์โทรพี่อ้ออยู่หน้าช่องนะคะ ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูและไล่คลิปดูคลิปต่างๆที่หน้าช่องพี่อ้อได้เลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่อ้อด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังกดติดตามกันอยู่แล้วก็เป็นผู้ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดี